ให้คอยสวัสดีบ่
ปองเลงปองเลง <laughs> ตื่นขึ้นบ่มีเวียกบ่มีงานหยังเด้อพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องอืม
แต่ว่าอีตีมันมีงานอยู่แต่ว่าข่อยนี่บ่มีเวียกเด้อเวียกข่อยก็คือกับโทรศัพท์เบิ่งมันเฮ็ดหยังกินแน่มื้อเนี่ย
เฮ็ดแนวกินคือเก่าล่ะ
เบิ่งเบิ่งมันหยังแน่เจ้าตีเนี่ย
ป่นลวกผักต้มหน่อไม้
เอ้ยอันนี้ อันนี้เผ็ดติมึงใส่แมงดาบ่เนี่ย
แม่น ใส่
เออเออ
แล้วแล้วเอาจัดเข้าตู้ให้แน่อันนี้ของอีแม่
อันนี้ของอัน อัน เอออันนี้ของอีแม่บ่เผ็ดเด้อค่ะเด้อ
นี่ ย่างสิแกงเห็ดเนี่ย
ลวกบักโง่ลวกเปื่อยๆพี่น้องข่อยสิเว้าสู่ฟังเพิ่นมาเอิ้นข่อยแต่เช้าๆเนี่ย อันนี้นอโจทย์ อันนี้คือสิแม่นหน่อไม้
อืม แม่นอันลุงเหลียง
มาซอยแหน่เหยือเอ้ยว่าซั่นว่า
ลุงเหลียงอันหน่อไม้
กับบักหอย ได้ถังหนึ่งบักหอยสี่สิบบาท อันนี้ อันนี้ก็สี่สิบบาทขอให้เราเนี่ย แล้วว่ายี่สิบบาททงละยี่สิบบาท บัดนี้ยายละตีต่ำป่นพอดีพี่น้อง แล้วเบิ่งนอโจทย์เด้อเนี่ยแต่แซ่บบ่พวกเจ้าว่านั่นแม่นหยังบาทเนี่ยอันนี้อ่ะ
แกงน้ำโอ้แกงเห็ด
โอ้ยยกโคกเททวนมาหนึ่ง
เห็ดน้ำล้างแกงเห็ดน่ะ
อันนี้มันแกงเห็ด
เห็ดไข่กับเห็ดอันรวมเห็ดรวม
แม่นเบิ่งสั่งไผอันเนี่ย
อีลุงเอามาให้
ติ
อืม
ลูกหลานไปเก็บพี่น้องบ่เอาเงินนำจากบาทแม่นบ่
บ่บ่บ่
โอ้มาแต่ลิโตนแท้สิได้ไปยามแม่ส้นพันอยู่ซั่นน่ะอืมเอามาให้แม่ส้น
เอามาให้แม่ส้นกินอืม แล้วก็สิแกง
แกงแกงเห็ดตุข่อยบ่ใส่อันนี้เด้อค่ะเด้อ
อันนี้เอาเออ เอาเข้าตู้ไว้บ่ใส่ยามอย่านางดอก
เออบ่ใส่น้ำจะนาง
อืม
สิใส่ผักปัง อันนี้แล้วแล้วแม่นบ่
เอาเข้าเออเข้าตู้ไว้เลย
อือแต่สะอ่อนพี่น้อง ผุ่นผุ่นนางเอกข่อยจงกูกงกุยเฮ็ดหยังอยู่บ่ผุ่นนี่ใส่ตู้ไว้สักกันอีสานบ้านเฮาเด้อพี่น้องเด้อผู้เฒ่าผู้โอตื่นขึ้นบ่มีเวียกหยังเด้อค่ะเด้อเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินจ้ะ อืม ใส่ตู้กับข้าวไว้กัน เบิ่งยายละตีแกงเห็ดผักปังกูซักข้างไว้แม่นบ่นั่นความกูมันของกูก็มีอยู่เด้อ
<laughs>
กูเห็น พุมเฟียขี้ดินอยู่กูก็ไปจับไม้ซักข้างขึ้น นี่แหละจ้ะ
มันนี่เลยก็ไปเฮ็ดนาพุ่นอีแม่สิว่าเด้
จะมาเว้า
<laughs> ที่แม่ได้ยินแล้วสิว่าเด้
ใส่ผักปังค่ะ
งามสะอ่อนใส่หลายๆแล้วอือฮึผู้ใด
อืม บ่ใส่น้ำยานางเด้อค่ะเด้อบ้านข่อยคันคันคันใส่น้ำยานางนี่แม่นกะอันก็ต้องใส่หน่อไม้นำเนาะละตีเนาะ
อืม ใส่หน่อไม้ยังใส่น้ำอยู่นะ
เออใส่หน่อไม้จังใส่น้ำยานางนี่ใส่ผักอีตู ใส่ปลาแดกใส่ชูรสอันนี้มึงนึ่งไว้บ่ทันโดนแม่นบ่เนี่ย
บ่ก็วางหันละวาง
เออ บ่ต้องค้างปีค้างปีก็บ่แซ่บคือเก่าข่อยว่าน่ะพี่น้องเฮ็ดกินเลย
วางเดือนวางหันละ
นี่ อีสานบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ เอาเดียดแล้วมาใส่เคียงเถาะเฮ็ดอิหยังอยู่เด้อเนี่ย บุบๆแล้วผู้ถ้าส้มก็ถ้าส้มอยู่ บ่ได้ใส่หยังเด้อค่ะใส่แต่ปลาแดกกับชูรสก็หอมแซ่บ ธรรมชาติธรรมชาติมันก็แซ่บแล้วจ้ะอู้ปุกปลาแดกพุ่นสองปุกสามปุก
อืมคุณ
ตุ๊กตาเอามาให้พร้อมตุ๊กตาไปซื้อเออระวังเข้มเด้อ
นี่ล่ะใส่ซ้ำนี่ล่ะ
เฮ็ดเขาแล้วระวังนั้นระวังนี่กูผิดตับหลายว่าติ
เลยบ่ได้รถข่อย ดาดข่อย
<laughs>
ข้อยเลยบ่มั่นใจ อีหลีเดะคันเฮ็ดอยู่แล้ว
เออเต๋อใส่จ้ะมันสิได้นัวพี่น้อง
อืม
อืม ใส่ปลาแดกกับชูรสก็พอ อืม นี่ผักสิใส่ผักอีตู่ ผักอีตู่กับผักปัง
ยายเต๋อปลาแดกก็สู้ชีวิตน้อยหนึ่ง <laughs> แต่ว่าบ่เขาบ่มักเขามักอันน้อยๆจั่งซี้เฮ็ดง่าย
เอ้ย อันดีๆก็มีมึงบ่เอามาใส่เนาะ เอ้ยอันนั้นก็น้อยๆนั่นอันจอกหลอกที่กู
อันนั้นล้างยากตั่ว
นั่นน่ะ เอ้ย มันสิล้างยากอีหยังโอ้ย
อืม
ตีหน้าตีหลังเนาะ ลำบ่ดีก็ได้
มันอันนั้น นี่ล่ะคู่กายคู่มือข้อย
เฮ้ย เห็ดมันบ่มีเลียดบ่มียาง
เออเห็ดไข่
มันเป็นธรรมชาติของมัน ใส่ชูรสลงไปสินัวๆจักหน่อย ใส่ลงไปใส่ลงไป
อืม
ใส่ลงไปใส่ลงไปใส่ลงใส่ลงเออ
เออ
<laughs> อิ๊
ผู้เพิ่นบ่กินเพิ่นก็ฮ้องนำว้าย
ว เออ
หมด
กินแล้วบ่เป็นหยังดอกพี่น้อง แต่อีแม่เลากินมาแต่ใดเลาก็ยังเก้าสิบเอ็ดปีอยู่ดอก เอาซิมนี่ล่ะค่ะ อืม ค่ะ ได้ที่แล้วก็โยนบุ้มลงโลด เห็ดเรานึ่งไว้สุกแล้วจ้ะ นั่น แล้วแล้วโยนผักบุบลงคนตะเละขึ้นโลดจ้ะพี่น้อง
เอาละ แซ่บแล้วบัดนี้
พู้น อ่า พู้น
น้ำแข็งอุจุ
อืม
อืมผักอีตู่ผักปัง
อืม นี่ล่ะค่ะ แกงเห็ดธรรมชาติ ธรรมชาติอีสานบ้านเราเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ เดี๋ยวไปกินนำกันเด้อจ้ะเด้อ
สดปุดสดปุดโลดบ่จะให้ได้มาปฏิว่าให้ได้เท้าน้ำมุดน้ำกินติเลย
ได้สอนเอาว่าติ
อืม
ขอบคุณค่ะ